มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสุดหรูของคู่รักหมอลำคุณภาพที่โด่งดังมากๆในยุคนี้ อย่างแอนอรดีกับบอยศิริชัย จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง มีบ้านสี่หลังไปแล้ว แถมธุรกิจอีกด้วย เมื่อมีลูกๆที่น่ารัก อย่างน้องเพชรกับน้องพลอยมาเติมเต็มให้กับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่อย่างบอยกับแอน ก็ดูแลลูกๆอย่างเต็มที่ แม้จะมีงานคอนเสิร์ต มีธุรกิจที่ต้องดูแล แต่ก็แบ่งเวลามาให้ลูกๆ เราจะเห็นทั้งบอยและแอนเล่นและทำกิจกรรมกับลูกๆอยู่บ่อยครั้ง แอนอรดีเป็นหมอลำสาวที่มีเสน่ห์ รวมถึงการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนเพลง การแสดงที่มีเอกลักษณ์และเข้าถึงง่าย การแสดงบนเวทีของเธอมีเสน่ห์ แซ่บถึงเครื่องกำลังดี ไม่โชว์เนื้อหนังมังสาจนเกินไป และมีลีลาที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง การเข้าถึงง่ายของเธอทั้งหน้าเวทีและหลังเวทีทำให้แฟนเพลงรู้สึกประทับใจและอยากเข้ามาให้กำลังใจ แอนอรดี สมรสกับบอยศิริชัย หัวหน้าวงคณะหมอลำใจเกินร้อย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ต่อมาทั้งคู่ได้รับบุตรบุญธรรมมาอุปการะสองคน เป็นฝาแฝดเพศหญิง ชื่อน้องพลอยกับน้องเพชร บอยกับแอนได้ชี้แจงการรับน้องพลอยกับน้องเพชรมาเป็นลูกบุญธรรมว่าบอยเจอน้องครั้งแรกๆ น้องวิ่งเข้ามากอด ซึ่งไม่เคยเจอแบบนี้ จึงหาข้อมูลต่างๆ ทราบว่าแม่ของน้องมีลูกหกคน รับภาระเลี้ยงดูไม่ไหว เลยตั้งใจจะเอามาให้บอยกับแอนได้เลี้ยง และก่อนนี้แม่ได้นำน้องเข้าทะเบียนกลางของสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อหาคนอุปการะเลี้ยงดูอยู่แล้ว บอยแอนพิจารณาถี่ถ้วนแล้ว จึงทำเรื่องรับน้องพลอยน้องเพชรเป็นลูกบุญธรรม และอยู่ในขั้นตอนทดลองเลี้ยงหกเดือน เพื่อหน่วยงานที่ดูแลจะพิจารณาว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะรับบุตรบุญธรรมหรือไม่ บอยได้โพสต์ว่าชีวิตที่ผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้เพราะการได้รับโอกาสคิดเสมอว่าวันหนึ่งถ้าสามารถให้โอกาสที่ดีกับคนอื่นได้ก็จะทำหลายปีที่ผ่านมาผมให้ชีวิตใหม่กับหลายคนให้โอกาสดีๆกับหลายชีวิตทุกอย่างที่มีมาและพิจารณากันอย่างถี่ถ้วนโดยเฉพาะการที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตบุพเพคือสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และเชื่อเสมอว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ ส่วนทางด้านแอนได้โพสต์ว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพลอยกับน้องเพชรค่ะ พ่อบอยกับแม่แอนรับหนูมาอุปการะ เข้ามาเป็นลูกสาวของครอบครัวปุริสาย หนูเพิ่งอายุได้หนึ่งขวบสองเดือนค่ะตอนนี้หนูมาอยู่ที่ขอนแก่น โดยมีคุณยายแตนและย่าแตนดูแล มารายงานตัวให้พี่ป้าน้าอา แม่แม่ทุกคนได้รู้จัก ฝากหนูทั้งสองคนไว้ในใจของทุกๆท่านด้วยนะคะ แอนกับพี่บอยอยากขอขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนและการ support จากทุกๆท่านที่ทำให้เรามีวันนี้ จนเราได้ตัดสินใจตกลงที่จะอยากมอบชีวิตใหม่ให้กับน้องทั้งสองคนมีคุณภาพ เพื่อเป็นการตอบแทนสังคมและทุกๆคนที่ให้โอกาสเรา และแอนกับพี่บอยก็หวังว่าทุกคนจะรักน้องและให้โอกาสน้องเหมือนกับที่เราตั้งใจนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตใหม่ค่ะ นอกจากจะเป็นคู่รักหมอลำที่ปังสุดๆ มีคิวงานแน่นทุกวันไปจนถึงปีหน้า จนตอนนี้มีบ้านสี่หลังไปแล้ว ล่าสุดกับธุรกิจโรงแรมและคาเฟ่ โรงแรม The Boss Green Hotel ที่จังหวัดมหาสารคามในเพจบอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อย อัปเดตโรงแรมและคาเฟ่ให้แฟนๆได้ชมอยู่บ่อยครั้ง ได้โพสต์คลิปและภาพของโรงแรมแห่งนี้ เผยให้เห็นน้ำพุ มีข้อความว่ารวมฐานแล้วสูงประมาณ สามจุดห้า เมตร นำเข้าจากฝรั่งเศส เป็นเทพียูเทปี เทพีแห่งกวีคีตศิลป์ ใครที่รักในศิลปะ ชอบความเป็นศิลปะ และอยากให้ชีวิตมีแต่ความสุข ต้องมาเช็คอินที่นี่นะ พรุ่งนี้ทางร้านจะนำมาติดตั้งที่การ์เด้นคาเฟ่ The Boss Green Hotel ครับ เร็วๆนี้จะเปิดบริการแล้วครับ พาชมการติดตั้งรูปปั้นสถาปัตยกรรมยุโรปที่การ์เด้นโรงแรม The Boss Green ครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ คลาสสิกและมีมนต์ขลังมาก ได้ดั่งใจผมจริง สู้มากเพื่ออยากให้มันได้แบบนี้ หายเหนื่อยเลย แฮชแท็ก มาลอง The Cafe แฮชแท็ก ห้องประชุมจัดเลี้ยงมหาสารคาม แฮชแท็ก The Boss Green Hotel แฮชแท็ก โรงแรมของแอนบอย แฮชแท็ก ที่พักมหาสารคามซึ่งก็มีแฟนคลับของบอยกับแอนได้มีโอกาสเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งนี้แล้ว บอกว่าที่พักดีจริง ราคาก็ไม่แพงด้วย วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสุดหรูของแอนและบอยกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ใหญ่โตอลังการจริงๆ เป็นบ้านใหม่ของแอนกับบอย ราคาสูงถึง สี่สิบ ล้านบาทเป็นบ้านในโครงการเจติยา จังหวัดขอนแก่น ที่เพิ่งจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไป เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในบ้านหรูของทั้งคู่ เพราะยังมีบ้านอีกหลายหลังเลย แต่ก็จะปักหลักกันที่บ้านหลังนี้นั่นเอง นี่คือตัวอย่างของคู่รักคนดังสู้ชีวิตขยันทำงานจนประสบความสำเร็จโดยทางด้านบอยศิริชัยเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ผู้การปุริสายระบุว่าเราจะปักหลักด้วยกันตรงนี้ครับ ส่วนทางด้านแอนอรดีเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก เช่นกันระบุว่าบางวันนอนไปบนที่นอนนุ่มๆมองดูรอบๆห้องรู้สึกโชคดีมากๆที่เรามาไกลขนาดนี้ขอบคุณสามีที่ทำให้เรานอนหลับกินอยู่สบายมีที่หลบฝนมีรถให้ได้ไปงานมีชีวิตที่ไม่ได้ขาดเหลืออะไรพี่บอยเหนื่อยมากเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันมากๆโชคดีที่ได้เจอแค่นี้มันก็ดีแล้วสำหรับผู้หญิงอย่างฉัน โดยบ้านในโครงการเจติยานี้บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เคยพาลูกไปชมบ้านในโครงการนี้มาแล้วด้วยเพราะมองหาบ้านใหม่อีกหลังไว้อาศัยกลางเมืองขอนแก่นเจ้าตัวพาลูกชายไปชมบ้านหลังใหม่พร้อมระบุว่าโตเกียวจะชอบไหมเนี่ยสี่สิบล้านนะลูกโอ ซึ่งเป็นหมู่บ้านในโครงการเดียวกับคู่รักหมอลำบอยแอนนั่นเอง ส่วนบ้านหรูหลังนี้อยู่ที่กรุงเทพอย่างที่บอกไปว่าทั้งคู่มีบ้านอยู่หลายหลังทั้งที่บ้านเกิดของแอนจังหวัดขอนแก่นและบ้านของบอยศิริชัยที่มหาสารคามส่วนบ้านอีกหลังนี้เป็นบ้านที่กรุงเทพซื้อเอาไว้ปักหลักช่วงที่มีคอนเสิร์ตในกรุงเทพและจังหวัดที่ใกล้เคียงบอยศิริชัยเผยว่าทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เองทุกหลังโดยอัญเชิญพระพุทธรูปมาวางแล้วบอยเป็นคนนำสวดเองปกติเป็นคนชอบสวดมนต์และต้องไหว้ครูก่อนแสดงทุกวันอยู่แล้วอีกทั้งยังเชื่อว่าถ้าทำอะไรด้วยความตั้งใจแล้วก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วและส่วนหนึ่งมีความเชื่อว่าที่มีบ้านรถและงานก็มาจากการบูชาพญานาคด้วยโดยแอนอรดีเล่าว่ารู้สึกมีความผูกพันเวลาไปไหว้เจ้าปู่ศรีสุทโธที่คำชะโนดและเจอเหตุการณ์บังเอิญหลายครั้งรวมถึงเวลาทำพิธีที่เป็นมงคลหรือขึ้นบ้านใหม่ก็มักจะมีงูมาให้เห็นด้วย ส่วนภายในบ้านเดิมมีสี่ห้องนอนแต่เนื่องจากอยู่กันสองคนเลยปรับบางส่วนให้เข้ากับการใช้งานโดยเปลี่ยนห้องนอนชั้นล่างเป็นห้องรับแขกส่วนอีกห้องเอาไว้สำหรับเก็บเสื้อผ้าและแต่งตัวนั่นเอง ก่อนหน้านี้แอนอรดียังได้ซื้อบ้านอีกหลังที่จังหวัดขอนแก่นเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงพร้อมกับโชว์ทะเบียนบ้านเพื่อยืนยันว่าเป็นเจ้าของบ้านแล้วเจ้าตัวได้โพสต์ภาพใน เฟซบุ๊ก ว่าเป็นเจ้าบ้านแล้วนะของขวัญวันเกิดปีนี้ของฉัน แฮชแท็ก ขอบคุณแรงผลักดันแรงสนับสนุนจากทุกๆคน แฮชแท็ก ขอบคุณทุกพลังที่สานฝันให้เป็นจริงนะคะ แฮชแท็ก อรดีมีบ้านแล้วนะ และเมื่อหลายปีก่อนก็มีการเปิดบ้านแอนอรดีซึ่งเป็นบ้านหลังเดิมของเธอจะเห็นได้ว่าจากความสามารถมุ่งมานะขยันอดทนทำให้เธอประสบความสำเร็จจนมีวันนี้ได้ แอนอรดีเคยให้สัมภาษณ์ว่าแอนไม่ได้คิดว่าแอนเป็นเบอร์หนึ่งหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นคือแอนคิดว่าแอนแค่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีโอกาสมาใช้ชีวิตกับวงหมอลำมีโอกาสได้หาเงินจากตรงนี้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเรามีบ้านเราทำงานจากหมอลำใช้หนี้ให้น้องใช้หนี้ให้กับแม่ใช้หนี้ให้กับทุกคนได้ทำให้ครอบครัวสบายได้หนูคิดว่ามันคือสิ่งที่แบบมหัศจรรย์สำหรับชีวิตหนูเพราะว่าจากที่ผ่านมาคือเราไม่คิดว่าเราจะเป็นหมอลำค่ะเราไม่ได้คิดว่าอันนี้มันเป็นทางของเราเลยคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันค่ะแล้วแอนก็มีน้องชายหนึ่งคนมีวันหนึ่งอาจารย์ธุรการโรงเรียนโทรมาบอกว่าถ้าแอนไม่มาจ่ายค่าเทอมของน้องตั้งแต่ม สี่คือตอนนั้นน้องอยู่ม หกแล้วน้องก็จะไม่จบพร้อมเพื่อนมันทำให้ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเพื่อน้องชายแอนรู้ว่าการเป็นหมอลำมันเกิดรายได้มันได้รายได้ก็เลยตัดสินใจเข้าไปอยู่วงหมอลำเพื่อที่จะหาค่าเทอมจ่ายให้น้องเธอเล่าต่อว่าเส้นทางสายนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนกับนักร้องส่วนใหญ่ไม่ได้เติบโตมากลางทุ่งลาเวนเดอร์ต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองสะสมประสบการณ์พิสูจน์ตัวเองหลายฤดูกว่าจะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในช่วงนั้นคนว่าเยอะแบบนี้หรอจะมาเป็นหมอลำเสียงแบบนี้ลำแบบนี้มันไม่ถึงหมอลำคือสำเนียงมันไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราร้องเพลงลูกทุ่งมาตลอดแอนร้องสตริงเพื่อชีวิตมาก่อนก็พยายามปรับเปลี่ยนเชื่อไหมแรกๆมีคนบอกว่าแต่งหน้าแบบแอนไม่ได้ต้องไปเติมปากเติมแก้มอีกไม่ได้แบบนี้ไม่ได้เพราะหมอลำเขาแต่งหน้ากันชัดมากหนูก็ดื้อนะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูสวยแบบนี้หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิคำว่าหมอลำมันไม่มีคำจำกัดความว่าต้องแต่งแบบไหนแต่งหน้าแบบไหนหรืออะไรแบบไหนมันก็เลยเหมือนกับว่าเราเองก็เป็นคนผู้นำเทรนด์แฟชั่นอยู่เหมือนกันมันคือหมอลำที่เป็นในรูปแบบเราแอนตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจริงๆไม่ต้องแรงก็กระแสดีได้เหมือนกันคนอื่นที่เขาถนัดแรงก็ให้เขาแรงไปแอนรู้สึกว่าเรามีแฟนคลับที่ติดตามเราเยอะนับไปตั้งแต่รุ่นน้องรุ่นเด็กเขาจะมองเราเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลอยากเป็นเหมือนพี่แอนอะไรอย่างนี้จะมีคำพวกนั้นไม่ได้ก็มีบ้างที่แบบอยู่หน้าเวทีอาจจะเป็นคำที่เหมาะกับเราหมายถึงว่าอาจจะเป็นคำที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือผัวผัวเมียเมียอันนี้เราก็พูดปกติแต่ว่าในส่วนอะไรที่มันเป็นคำหยาบที่เด็กๆฟังแล้วไม่โอเคแอนก็จะไม่พูดหมอลำซิ่งเขาก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งบางทีเขาอาจจะไม่อยากพูดแต่ว่าอาจเป็นสไตล์การแสดงของเขาอันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าอย่างของแอนแอนเลือกได้ว่าจะพูดหรือไม่พูดแอนก็เลือกจะไม่พูดดีกว่า เน้นคุณภาพแหละ อันแรกเลยคือเสียง แอนจะไม่ให้ตกเลย ตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้าย แล้วก็เน้นความสนุกสนาน ทยอยหยอดลงไปทีละเพลงทีละเพลง อย่างเพลงลืมฮูดซิปที่นำมาร้อง คิดว่าน่าจะเหมาะกับบุคลิกด้วย ที่เราเป็นคนขี้เล่น มันตอบโจทย์ ทุกคนก็มองเห็นเน้นความเป็นกันเองกับแฟนคลับ พูดคุยกับเราได้ จับมือกับเราได้ปกติ ให้คุ้มกับที่เขาเสียเวลามาหาเรา บางคนเขาอยู่ในเขตอำเภอ ที่แบบมีรถโดยสารมาในตัวจังหวัดเที่ยวเดียว มารอดูคอนเสิร์ตเราคืนนั้น กว่าจะได้กลับ อีกทีก็คือเช้า อย่างนี้ก็มีค่ะแอนก็เลยรู้สึกว่ามันยากกว่าจะเหมารถ กว่าจะหารถมาหาเรา บางคนหอบพรุงพรัง ทำกับข้าวมาให้เรา ถ้าเขาไม่รักเรา เขาคงไม่ทำขนาดนี้ ยื่นเงินให้เรา ยี่สิบ บาท หรือ ห้าสิบ บาท ร้อยหนึ่ง มันก็ถือว่าเป็นเงินของเขา ที่แบบเขาหามากว่าจะได้เงินแต่ละบาท มันเป็นอะไรแบบเหนือคำบรรยาย จากที่ไม่เคยคิดจะเป็นนักร้องหมอลำมาก่อน วันนี้เธอหลงรักหมอลำเต็มหัวใจ เรียกว่าทั้งแอนและบอยเป็นคู่รักหมอลำคุณภาพแห่งยุคเลยก็ว่าได้ เป็นหมอลำที่ประสบความสำเร็จมากๆ จนสามารถซื้อบ้านหลายหลัง มีธุรกิจเป็นของตัวเอง อีกทั้งยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดี แม้จะทำงานหนัก แต่ก็แบ่งเวลามาดูแลลูกๆอีกด้วย นี่คือตัวอย่างครอบครัวที่น่ารัก เป็นไอดอลของใครหลายๆคนค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ไรลูก มันไม่ใช่รองเท้า
อาเฟสไฟ
มันไม่ใช่รองเท้า
ไฟรองเท้า มันเป็นเซอร์รองเท้าบูท
มันไม่ใช่รองเท้าเอามานี่ มันเป็นที่จับกระทะไม่ใช่เหรอ
มันเป็นที่รองแผ่นความร้อน
มานี่เร็วมานี่ มานี่มานี่ อยากอายเราเขินเหรอ
เออคือ
สวัสดีค่ะแม่อ้าว อ้าวแม่ แม่แม่
แม่ไม่มีเลย แม่ไม่มีเลย ขึ้นไปดูสิ ขึ้นไปดูหน่อย
แม่กินแล้ว
กางเกงพ่อทำไมมาอยู่ ใต้เตียง
นี่แม่ แม่นี่นี่ แม่แม่แม่กินแล้วไม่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 เลยนี่ไงนี่ไงแม่ดูนี่
เออ
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ